สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องช่องของบ่าวมือมิกนะครับ พี่น้องแฟนๆประถมบันเทิงศิลป์และก็พี่น้องชาวคอหมอลำเนาะครับ มื้อนี้นะครับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ของเราก็ได้มาทำการแสดงที่ ตลาดสามพร้าว จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขณะนี้เวทีกำลังติดตั้งนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศดีครับ รถลำโพงเฮาก็เรียบร้อยนะครับกำลัง set up กันนะครับ มื้อนี้นะครับมันอย่าลืมเด้อมาเต้ยนะครับนำกันเนาะพี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ พี่น้องทีมงานนะครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเฮาครับกำลังติดตั้ง อันนี้ในส่วนของแคทวอล์กด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องแคทวอล์กด้านหน้าเวทีครับ อืม จันยัง จันหนึ่งเฮ็ดหยัง จันยังนี่ขาดอีหลีเนี่ย หมุนจังได๋ซะเนี่ยหมุนจนนั่นครบเกลียวจนขาดเลย
บ่รู้
แล้วนี่สายมันอยู่ข้างในบ่บัดเนี่ย
ใจคนเป็นคนเจ็บมันตายอยู่ในต้องม้วนออกไม่หรอก
อยู่จังไดเนาะบัดเนี่ย สวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ ฤดูกาลนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู เอ่อระบบเครื่องเสียงของประถมบันเทิงศิลป์กันนะครับ ในส่วนตู้โลก็จะเป็น Vortex นะครับเหมือนเดิมแล้วก็กลางก็จะเป็น Amateur นะครับข้างละสิบใบ ซึ่งมีโฟไฮข้างละสองใบเนาะ ในส่วนของ Power Amp นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ในส่วนของ Power Amp ก็จะเป็น ครับ นะครับ Trap Mega Series ทั้งระบบเลยเด้อ Trap Mega Series นะครับก็จะเป็นตัว หมื่นสี่พัน เนี่ย สี่ Channel นะครับพี่น้องใช้ขับกลาง แล้วก็ตัวเข้า หนึ่งพันสี่ร้อย สองพันสี่ Pro พี่น้องจะขับ low นะครับ ยู ที สี่ โอห์มนี้ก็จะเป็น ของของเรานะครับที่เราใช้เด้อ นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ในตัวรถลำโพงเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นการเดินสายนะครับเข้าตู้โหลดเรียบร้อยนะครับเป็น power tap ทั้ง system เนาะ มาหาอีพ่อกันมาดิ สวัสดีครับโลกของเพิงอันนี้ช่อง YouTube บ่าวมือมิก
โอ้ยใน YouTube ก็ว่าบ่มีติ
ครับอันนี้ช่อง YouTube บ่าวมือมิก
ป๊าดตาสะออนเนาะเฮ็ด
สวัสดีนะครับอันนี้พี่น้องโลกของเพิง
เฮ็ดทุกช่องเลยตัวนี้แหม ช่องหลวงเพิ่นก็ YouTube คือกัน
ครับ YouTube โลกของเพิงครับ
สะงาบสะเงยอยู่ช่วงนี้กำลังเป็นปลาตายแดด
ไปติด ไปติดตามน้ำเด้อครับฝากติดตามอันโลกของเพิงอีพ่อเพิ่มเติมเนี่ย
พอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวแหน่
พ่อแสนแล้วบ่พ่อพ่อ
บ่ได้ก๋วยเตี๋ยวเดะ
บ่ทันได้ก๋วยเตี๋ยว
บ่
อืมพ่อแสนแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
พอแต่เจ็ดหมื่นสอง
โอ้พี่น้องโลกของเพิงมาติดตามบ่าวมิกกันเด้อครับบ่าวมิกกำลังสิสามหมื่นนี่ครับมาติดตามนำเนี่ย
แต่ แต่ว่ายอดดูบ่เกินสามร้อย สองพัน สี่หมื่นแสนกว่าแล้วแต่คลิป
มัน มันมันก็แล้วแต่คลิปเนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่คลิป
ก็ นั่นแหละพี่น้องอยากเบิ่งหยังก็เม้นมาเนาะเดี๋ยวอีพ่อสิพาเฮ็ดพาเบิ่ง
แม่นๆ แต่ว่าบ่มีแนวเป็นตาเบิ่งดอกพ่อ
<laughs>
มีแต่ดีดพิณหาหมอลำเก่า
เอาเฮาก็สายนี้เนาะพ่อ
แนวแนวมัก
สายล้ำลึกสายล้ำลึกครับ
แม่นสายรำลึกอีหลี
สายล้ำลึกสายย้อนหลัง
ไปย้อนหลังอีหลีพี่น้องกัน ป๊าด สามหมื่นบ่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นได้เงินเดือนละแสน
บ่แล้ว
น่า
ร้อยเหรียญก็ให้มันได้พ่อ
แสนกีบแหม
แสนกีบโอ้ได้ครับแสนกีบ
พ่อก็ไปเรื่อยๆผู้เฒ่าตามแรงผู้เฒ่าบ่คือวัยรุ่นดอก
ครับ ก็เฮ็ดไปตามมันพะเยิมพ่อคือกัน
มันได้ถือโทรศัพท์แล้วแหม
แม่น
มันถือโทรศัพท์จักสิเฮ็ดหยัง แต่ว่าถามว่าเมื่อยเมื่อยนั่งเราก็เมื่อย
เฮ็ด เฮาเฮ็ดเอาเฮ็ดได้ตั่วพ่อเฮ็ด เฮ็ดเฮาเฮ็ดเฮาได้ว่าซั้นเถาะ
แม่น
เฮาเฮ็ดเฮาได้ครับ
สะงาบสะเงยอยู่แต่ก็ฝืนมันมันก็ได้
แม่นสงาบสะเงย
ฝากพี่น้องนำฝากพี่น้องนำอันนำ
อืม อันนี้เต้นนี่พ่อเต้นนี่ที่ขาดบ่ได้นี่คือต้องมีอันนี้พี่น้องสิพาไปเบิ่งพิณ
พิณครับพิณ
อันนี้โยนตัวนี้
อันบ่แม่นบ่แม่นเต้นนะโยน
บ่แม่นเต้น <laughs> อันนี้โยนครับ
โยนโยนเดี๋ยวสิ
อันนี้สิ่งที่โลกของเพิงขาดบ่ได้ก็คือ
ขาดบ่ได้ พิณ
พิณครับ
แพงปานใดก็ได้
ชีวิตนี่สิขาดแคลนปานใด แต่
ก็บ่เป็นหยังว่าแต่อย่า
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันบ่บ่ขาดแต่พิณ
อย่าขาดพิณฟังฟังบาดนี้
อ้าวฟังครับพี่น้อง
ว่างอัน
ระวังกะเอาเลยสิพ่อเลยสิกางเต็นท์มาแล้วบัดนี้เฮาก็เลยมาอั่นกวนอีพ่อ
พิณ บ่บ่เป็นหยัง ฟังเด้อ
ฟังฟังพี่น้อง อันนี้พิณไฟฟ้าบ่พ่อ
บ่
อ๋อมาเจาะใส่
คันบ่ทันเสียบบ่มีไฟฟ้าตอนนี้บ่มีไฟฟ้า
อ๋อ อืม
น่าตอนนี้
นั่นนั่นตัว
ฟังฟังเพลงเพลงใหม่
ฟังครับพี่น้องครับ ห้อยกอดตัวเนี่ย
อืม
ห้อยกอดผู้อย่ารวยตัวเนี่ย ละมาบัดนี้โอ้ย
ลมพัดโอ้ยบ่แม่นลมพัดต้อง
เราตามคลองกุลาผู้เลีย
ห้องพู พู นี้ พี่พี่น้าพี่ที่ผู้ยอด
นี่ อืม หาของเป็นตาไปนะบ่ได้อั่น หาแนวใส่ปลายาก มีพี่น้อง สะออนนิ้วพี่น้องเอ้ย ผู้แสบผู้สาวอย่าอ่านกินนิ้วเราเด้อครับเด้อ บ่ได้มีดีวันนี้นี่เนี่ย
นิ้วๆๆๆ
นี่สะออนคักเด้เนาะ
<laughs> มักแรงหลายมันมันเข้าหัวมันเลยเลยได้เลยได้เล่นให้เขาเจ้า
อ๋อ ลายพิณครับลายพิณ
ส่วนมากสิไปละพิณ
ครับ อันนี้ลายพิณที่เราได้ยินดู๋ๆเขาเอิ้นลายพิณอิหยังพ่อ
ลายหยาบย่างลายผู้เฒ่าเก่าโบราณ
ลายผู้เฒ่าเก่าโบราณ พ่อเผิงคือเฮ็ดคักแท้เฮ็ดหยังก็ม่วน โอ้ เลาอั่นสุดยอดนะครับ ปรมาจารย์บรมครูเดะนี่ครับ ปู่ปาหลาน
มีแต่ปูปลาถิ่มน่ะ
ปู่ปาถิ่ม
<chuckles>
ปู่ปาหลานถิ่ม
ปลาอยู่สูงนี่สิปลาถิ่มอยู่นี่
อืม ป๋าเมียมาเลย
ละเอาเบียร์เอาเมียมาเลย
อืม เอาพี่น้อง
ครับ
เราสิรบกวนอีพ่อเดะบัดนี้ เดี๋ยวให้ให้อีพ่ออั่น
บ่บ่บ่ได้รบกวนเดะอันอีพ่อมักตั่ว
<chuckles>
คันมักคันดีดพิณให้คนฟังน่ะมักมัก้
โอ เป็นไดพ่อเราใกล้เรียบร้อยแล้ว โอ้ย สะออนยามดีเด้อพี่น้องเอ้ย นิ้วแหม นิ้วเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้แสบผู้สาวอย่าอ่านกินนิ้วเลาเด้อ
อ๋อๆตะตะคริวกินแล้วตะคริวกิน
มีมานิ้วนิ้วล็อกแล้วบัดนี้ นิ้วล็อกพี่น้อง
นิ้วล็อก <chuckles> อันนั้นครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณครับ
เออ นะครับ อย่าลืมไปติดตามโลกของเผิงแล้วก็แฟนคลับโลกของเผิงก็อย่าลืมมาติดตามช่องบ่าวมือมิกนำเด้อครับเด้อ
เบิ่ง โลกของเพิ่นนำแน่ เดี๋ยวบ้านสิเอาต่อไปสิเอาพิณโป่งมามาเล่น
พิณโป่งมัน มันจั่งสิได้ยินเสียง อันนี้
แม่น
อันนี้พิณอันนี้มันต้องไกลไกลจักหน่อย
อันนี้พิณอันนี้เดี๋ยวเขาสิว่ากินงบประมาณต้องเอาพิณโป่งมา
มันต้อง คือว่าจั่งซั้น
เอาโป่งแหมต้องเฮ็ดหยังก็ต้องโป่งต้องโปร่งใส
อ๋อมันต้องโปร่งใส อืม <laughs>
ขุดขุดขุดหาเสียมมานำเอาเสียมมานำ
เอาพี่น้องบัดนี้เราสิได้ให้อีพ่อเรากางเต็นท์ให้เรียบร้อยมื้อแลงแล้วทีนี้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพ้อกันใหม่พ้อกันใหม่ครับ
นะครับ พ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีพ่ออยู่เรื่อยๆครับ ให้เลาอั่นเตรียมเต็นท์ก่อนครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือ
พิณ
พิณครับ
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
พิณกับอันนี้แนวนี้ แนวตั่งนอน
ทางอันนี้ขาดบ่ได้ฝนตกฟ้าสิลงน้ำสิท่วมข้อยนอนอย่างเดียว
อันนี้ครับ สำคัญหม้องนี้หลายครับ
<chuckles> พักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับนักแสดง
ใช่ ที่สุดเลยครับ นี่ครับ อะ พี่น้องเราสิพาไปเบิ่งด้านหน้าเวทีให้อีพ่อเรากางเต็นท์นะครับ ทีมงานนักแสดงก็กำลังเตรียมตัวกันอย่าง นี่ครับ พี่น้องสามพร้าวมาเด้อครับ พิณของแล้วบัดนี้ อีพ่อ อีพ่อข้อย มัดสายแล้วบัดนี้
มัดบ่มัดปีกมัดปีก
อ๋อฟิกสิเสีย
มัดไป
รอฟังประถมวันที่ ยี่สิบเก้า อยู่ระยองครับ ครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางระยองเด้อ เดี๋ยวพาไปด้านหน้าครับพี่น้องครับ ลมผ่านพัดตอง เลาะตามคลองภูราภูเลีย
แม่นก็คือเวลาเจ็บก็ยกมาใส่รถเมกใส่บ่ได้เด้รถ
มันบ่มีหม้องวาง ตอนนี้รถคันนี้คือรถเครื่องปั่นครับพี่น้องครับ
ใช่ใช่ จะไปบอกทั้งซ้ายแล้ว ทั้งซ้ายทั้งซ้ายอย่าเหยียบไม่นะ
มันสิเหยียบแป้นเด้อ
เหยียบไม่ไป
เดี๋ยวเด้อ พอดีแป้นมัน
ไปไปไปคิดซ้ายอีกซ้ายอีก
เสียกล้องนั่งที่ถ่าย
ซ้ายอีกคิดซ้ายอีก
เอาเสียกล้องกันไปเลยครับ
ไปไปซ้ายอีกซ้ายอีก
ประถมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับ วันนี้เราเล่นในเมืองนะครับ เพราะว่าเราติดตลาดเลย <laughs> เล่นในเมืองครับติดตลาด เครื่องปั่นที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ พอแล้ว มาเลยครับผม ป้าพี่น้องสิบล้อช่วงยาวไปนี่ไปเฮ็ดรถแยงที่คักเนาะ ยาวมากๆเจ็ดเมตรกว่ามันสิครับนี่ยาวมาก มาดูความวิจิตรงดงามของฉากนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดสามพร้าวอุดรนะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเจ้าของช่องนะมาออกช่องเจ้าของแน่นะครับ สวัสดีครับผมบุญลิมบ่าวมือมิกเด้อฝากเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้บักหลานี่
เลยนะคะใครที่เขียนของส่งแล้วนะคะก็รอลุ้นกันได้เลยค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีดวงดีนะ ได้รับทองคำจาก
ขณะนี้นะครับเวทีเขากำลังติดตั้ง
ฝากไปได้อกเข้าใจด้วยนะคะว่าจะเป็น
เดี๋ยวจะให้รถมิกมาจอดทางนี้ละจะได้เตรียมกัน จันยายจันยายเอารถมิกมาจอดพี่ เดี๋ยวรถมิกจะขยับเข้าที่นะครับ โอเคครับพี่น้อง จังใดก็ฝากช่องบักหลาในเด้อบ่าวมือมิกประถมบันเทิงศิลป์นะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บรรยากาศแบบนี้ให้ชมบ่อยๆนะครับ
ที่อยู่บนโทรศัพท์ให้ชัดเจนเลยนะคะแล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยเด้อนะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
นำมาหยอดนะที่หน้างานของเอ็ม ร้อยห้าสิบ ของเราได้เลยนะคะกับแคมเปญ
สวัสดีครับ
ฟ้าเอ็มแจกทองเป็นล้านนั่นเองค่ะนะคะง่ายๆนะคะใครที่มี